กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาทำอาชีพเป็นคนลากรถ รับส่งคนไปยังสถานที่ต่างๆทั่วเมือง เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็ง เอาการเอางาน เพราะมีความใฝ่ฝันว่าวันข้างหน้าจะต้องประสบความสำเร็จ และมีฐานะที่มั่นคง
อยากได้เหมือนคนทั่วไป ก็ให้ทำเหมือนคนทั่วไป หากอยากได้มากกว่าคนทั่วไป ก็ต้องทำมากกว่าที่คนทั่วไปเขาทำ
เขาเป็นคนที่ประหยัดอดออม เก็บหอมรอมริบ และไม่เคยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เพื่อหวังเก็บเงินเอาไว้ เป็นเงินลงทุนทำธุรกิจในภายหน้า
นี่เพื่อน วันนี้ขายดีลูกค้าเยอะ เราไปหาอะไรดื่มฉลองแก้เซ็งกันดีไหม ไม่ละขอบใจที่ชวน ข้าจะเก็บเงินเอาไว้ลงทุนทำการค้า พวกเจ้านี่ พอมีเงินก็เอาแต่ไปกินเหล้า แล้วก็บ่นว่าเงินไม่เหลือ หัดเอาอย่างเพื่อนเจ้าคนนี้บ้างสิ รู้จักขยันและอดออม อย่างนี้อนาคตสดใสอย่างแน่นอน
วิชาดึงดูดดาว ด้วยอาชีพลากรถของชายหนุ่มนั้น ก็ทำให้เขาได้มีโอกาสได้พบเจอกับผู้คนมากมาย
คนลากรถช่วยพาข้าไปส่งที่เหมืองทองที ได้ครับคุณชาย
ชายหนุ่มสังเกตเห็นว่าพวกคนงานที่เหมืองทองแต่ละคนต่างสวมใส่เสื้อผ้าที่ปะขาดกันทุกคน จึงได้ไถ่ถามด้วยความสงสัยว่า
พี่ชาย ทำไมพวกท่านแต่ละคนจึงสวมใส่เสื้อผ้าที่ปากขาดกันเช่นนี้ล่ะ อ๋อ ก็งานของพวกข้าเป็นงานลุยๆ เสื้อผ้ามันก็ต้องโดนหินโดนไม้เกี่ยวขาดเป็นธรรมดานั่นแหละ อยากใส่เสื้อผ้าเท่ๆกับเขาอยู่เหมือนกัน แต่ก็ทำไม่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
วันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มนั่งพักเหนื่อยจากงานลากรถอยู่นั้น ก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งแต่งตัวดูภูมิฐานและน่าเชื่อถือเดินเข้ามาทักว่า
พ่อหนุ่ม ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีความใฝ่ฝันอยากจะทำธุรกิจ ข้ามีความปรารถนาดี อยากแนะนำธุรกิจดีๆให้แก่เจ้า ธุรกิจดีๆแบบไหนหรือท่านลุง ธุรกิจที่ได้เงินดี แบบให้เงินทำงานให้ ไม่ต้องทำงานเอง และเป็นอิสระทางการเงิน เจ้าสนใจไหมล่ะ โอ้โห มีธุรกิจแบบนั้นด้วยหรือ เป็นธุรกิจแบบไหนกัน เจ้าเคยได้ยินเรื่องการเก็บทองคำไว้เก็งกำไรไหมล่ะ ทองคำน่ะ มีแต่ราคาขึ้น ซื้อวันนี้เดือนหน้าขายก็ได้กำไรแล้ว ดีกว่าเก็บเงินเอาไว้เฉยๆ ไม่ได้อะไรเลย ดีไม่ดีจะโดนปลวกแทะเสียหายเปล่าๆ ซื้อทองคำเก็บไว้แทนดีกว่า ข้าก็เคยได้ยินมาเช่นนั้นเหมือนกัน แล้วท่านลุงจะแนะนำสิ่งใดแก่ข้าอย่างนั้นหรือ ข้าเป็นหัวหน้าคนงานในเหมืองทองแห่งนี้เองแหละ ทุกวันเขาจะมีทองที่ผลิตเกินอัตราเหลืออยู่เป็นประจำ ขี้เกียจเทคืนเตาหลอม จึงอยากเอาออกมาขายในราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป เจ้าสนใจไหมล่ะ ข้ายังไม่แน่ใจว่าจะเสี่ยงดีหรือไม่ เอาอย่างนี้สิ หากเจ้ายังไม่เชื่อใจ หรือยังไม่มั่นใจ ก็ลองลงทุนทีละน้อยละน้อยดูก่อนก็ได้ ถ้าอย่างนั้นลองดูก็ไม่เสียหาย ต้องแบบนี้สิ เราจะรวยไปด้วยกัน รวย รวย
และแล้วชายหนุ่มก็ตัดสินใจซื้อทองคำราคาถูกกับชายแปลกหน้าในปริมาณเล็กน้อยดูก่อนตามที่ได้ตกลงกันไว้ ซึ่งครั้งสองครั้งแรกนั้น ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ชายแปลกหน้าได้กล่าวไว้ เขาได้รับทองคำครบถ้วนดั่งหมาย และเมื่อนำไปขายก็ปรากฏว่าได้กำไรอย่างง่ายดายจริงๆ
ขอบคุณท่านมาก เป็นอย่างที่ท่านว่าไว้จริงๆ เห็นไหมล่ะ ข้าก็บอกเจ้าแล้ว ลงทุนกับข้ามีแต่กำไร เจ้าจะลงทุนต่อไปอีกไหมล่ะ เอาต่อสิท่าน
เมื่อเป็นเช่นนั้นชายแปลกหน้าจึงได้แนะนำชายหนุ่มว่า
แต่เจ้าจะลงทุนทีละน้อยละน้อยอยู่แบบนี้หรือ แบบนี้เมื่อไหร่จะรวย สู้ลงทุนครั้งใหญ่ครั้งเดียว ทีเดียวรวยไปเลยมิดีกว่าหรือ จะลงทุนทีละน้อยละน้อยให้เสียเวลาเปล่าๆไปทำไม แถมถ้าซื้อคราวละเยอะๆ จะมีส่วนลดให้ด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเอาเงินทั้งหมดที่เก็บหอมรอมริบไว้ มาซื้อทองคำจากท่านทั้งหมดเลยก็แล้วกัน ต้องแบบนี้สิ เราจะรวยไปด้วยกัน รวย รวย
ด้วยความที่เห็นว่าเคยค้าขายกันมาแล้วหลายครั้ง ชายหนุ่มจึงเชื่อใจทำตามคำชวนเชื่อของชายแปลกหน้า เขากลับบ้านไปขนเงินที่เก็บหอมรอมริบไว้ทั้งหมดออกมาให้กับชายแปลกหน้าเพื่อเป็นค่าทองคำ
ครั้งนี้เจ้าซื้อปริมาณเยอะ ทางเหมืองเขาไม่ให้ขนทองคำปริมาณเยอะๆออกมา โดยที่ยังไม่มีเงินไปให้ก่อน ข้าเลยจะขอเก็บเงินจากเจ้าไปก่อน แล้วจะเอาทองคำออกมาให้ทีหลัง เจ้าคงไม่คิดว่าข้าจะโกงหรอกใช่ไหม อ๋อแน่นอน ข้าเชื่อใจท่าน เพราะถ้าหากท่านจะโกง ก็คงโกงมาตั้งนานแล้ว เจ้ารอรับทองอยู่ที่นี่แหละนะ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปเอาทองคำมาให้
ชายหนุ่มเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ แต่แล้วก็ไม่เห็นชายแปลกหน้าคนนั้นกลับมาอีกเลย ชายหนุ่มนั่งรออยู่นาน จนพวกคนงานเริ่มเลิกงาน ด้วยความร้อนใจ เขาจึงเข้าไปถามพวกคนงานว่า
นี่พี่ชาย ท่านเห็นหัวหน้าคนงานของพวกท่านบ้างไหม เขาบอกว่าจะเข้าไปเอาทองคำมาให้ข้า นี่ข้าก็รออยู่นานแล้ว ทำไมยังไม่เห็นออกมาเสียที หัวหน้าคนงานไหนหรือ ข้านี่แหละหัวหน้าคนงาน ที่นี่ก็มีข้าเป็นหัวหน้าคนงานอยู่คนเดียวนี่แหละ
ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับหน้าซีดขึ้นมาทันที
เป็นไปได้อย่างไรกัน เมื่อตะกี้ข้าก็ยังคุยกับหัวหน้าคนงานของพวกท่านอยู่เลย สงสัยเจ้าจะถูกพวกต้มตุ๋นหลอกเสียแล้วล่ะพ่อหนุ่ม
ด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำการค้า บวกกับความโลภ ทำให้ชายหนุ่มต้องสูญเสียเงินที่เก็บออมมาทั้งชีวิต และสิ้นเนื้อประดาตัวในชั่วพริบตา
โถไม่น่าเลยเรา ทั้งเงินที่เคยได้กำไรมาจากคราวก่อนๆ และเงินที่อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาหลายปี กลับโดนหลอกเอาไปเสียจนหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเลย
ชายหนุ่มเป็นทุกข์และท้อใจเป็นอันมาก จนหมดสิ้นกำลังใจที่จะทำสิ่งใดต่อไป เขาจึงเดินเหม่อลอยไปเรื่อยเปื่อยอย่างไร้จุดหมาย จนมาถึงศาลเจ้าแห่งหนึ่ง และได้นั่งลงพักเหนื่อยด้วยใจเคว้งคว้าง ขณะนั้นเองก็มีขอทานพเนจรผู้หนึ่งเดินผ่านมา
นายท่านโปรดเมตตาคนยากคนจนด้วยเถิด ไปข้างหน้าก่อนเถิดขอทาน ข้าไม่มีเงินเหลืออีกแล้วแหละ ข้าถูกคนชั่วหลอกตุ๋นเอาเงินไปจนหมดแล้ว อ้าว อย่างนั้นหรือ นับว่าเจ้ายังมีบุญที่ได้มาพบกับข้า ข้ามีสิ่งที่จะช่วยให้เจ้าหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมครั้งนี้ได้ จริงๆ อย่างนั้นหรือ ขอทาน ท่านคือใครกันแน่ ฮ่า ข้าก็คือประมุขพระกรยาจก ผู้ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากนะสิ พระกรยาจก ข้าก็เคยได้ยินชื่อเสียงของพวกท่านมาเหมือนกัน ท่านจะช่วยเหลือข้าอย่างไรอย่างนั้นหรือ เจ้ารู้จักเคล็ดวิชาดึงดูดดาวไหมล่ะ วิชาดึงดูดดาว ถูกต้องแล้ว ผู้ที่สำเร็จวิชานี้จะสามารถดึงดูดสิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ต้องการ เข้ามาหาตัวได้ทุกสิ่งอย่าง ไม่เว้นแม้แต่ดวงดารา ดึงดูดได้แม้กระทั่งดวงดารา ข้าอยากเรียนรู้วิชาที่ว่านี้ ต้องทำอย่างไรอย่างนั้นหรือท่านผู้อาวุโส นี่คือคัมภีร์เบิกฟ้าที่ข้าเก็บไว้กับตัวมาหลายปี ข้าจะมอบให้แก่เจ้า เพื่อให้เจ้าใช้ช่วยเหลือตนเองขึ้นจากห้วงทุกข์ จริงหรือ ข้าขอขอบคุณท่านมาก อ่ะ เดี๋ยวก่อน ของมีค่าก็ต้องแลกกับของมีค่า เจ้ามีอะไรจะมาให้ข้าเป็นการแลกเปลี่ยนหรือเปล่าล่ะ แต่ข้าไม่ได้มีของมีค่าใดติดตัวมาเลย ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ ข้าขอแลกคัมภีร์เบิกฟ้ากับเสื้อผ้าของเจ้าก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับ
ชายหนุ่มจึงได้ถอดเสื้อผ้าของตนเองแลกกับเสื้อผ้าเก่าๆของขอทาน พร้อมกับคัมภีร์เบิกฟ้าด้วยความดีใจ
ขอบคุณท่านผู้อาวุโส ขอบคุณสวรรค์ที่เมตตา เห็นว่าเชื่อคนง่ายก็เลยลองแต่งเรื่องมาหลอกดู ไม่นึกเลยว่าจะเชื่อจริงๆ ตำราเก่าๆที่เก็บได้จากกองขยะที่เอาไปแลกข้าวยังไม่มีใครเอา กลับเอามาแลกเสื้อผ้าใหม่ๆได้ด้วย เรานี่หัวดีไม่ใช่เล่นเลย ไม่น่าเชื่อว่าสมัยนี้ยังมีคนเชื่อเรื่องคัมภีร์เบิกฟ้างมงายนั่นเหลืออยู่อีก หากคัมภีร์นั่นเป็นเรื่องจริง ข้าจะมาเป็นขอทานอยู่แบบนี้หรือ เชื่อคนง่ายแบบนี้ก็สมควรแล้วที่โดนหลอก ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อชายหนุ่มได้คัมภีร์เบิกฟ้ามาแล้ว เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาอ่านทันที
คัมภีร์เบิกฟ้าบอกว่าหากปรารถนาสิ่งใดจงจินตนาการถึงสิ่งนั้นอย่างลึกซึ้งละเอียดสมจริงดังว่าทุกสิ่งเป็นจริงแล้วจนรู้สึกถึงความสุขที่ได้จากสิ่งนั้นเมื่อทำไปเรื่อยๆทุกๆวันอย่างไม่ย่อท้อจักรวาลจะส่งพลังดึงดูดสิ่งที่ปรารถนานั้นมาให้แก่เรา ช่างเป็นเคล็ดวิชาที่ล้ำลึกเสียจริงๆ
ว่าแล้วชายหนุ่มก็ทำตามที่คัมภีร์เบิกฟ้าเขียนบอกไว้ทันที
ข้าคือผู้ร่ำรวย ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ข้ามีเงินทองมากมาย
แต่ก็ยังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น
ไม่เห็นมีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย คัมภีร์บอกว่าให้พยายามทำไปเรื่อยๆ อย่างไม่ย่อท้อจึงจะสำเร็จ เราต้องพยายามให้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกหิวแล้วแหละ ลืมไปว่าไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าแล้วนี่นา อันดับแรกคงต้องทำให้ท้องอิ่มเสียก่อน
ชายหนุ่มจึงได้ลองจินตนาการถึงของกินที่ปรารถนาในทันที
ข้ามีอาหารอร่อยๆมากมายให้กิน ข้ากินอิ่มจนแทบจะเดินไม่ไหว
ขณะนั้นมีชายคนหนึ่งเดินมาเห็นเข้า จึงได้เดินเข้าไปหาชายหนุ่มด้วยความเวทนา พร้อมกับเอ่ยว่า
นี่เจ้าขอทาน ข้ามีซาลาเปาที่กินไม่หมดอยู่ครึ่งลูก เจ้าจะเอาไปกินไหมล่ะ ท่านลุง ท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ใช่ขอทาน ข้าเพียงแต่มันพักเหนื่อยเท่านั้น ไม่ใช่ขอทานอย่างนั้นหรือ แต่สารร่างของเจ้าดูเหมือนจะใช่นะ ถ้าเจ้าไม่ใช่ขอทาน ข้าก็จะทิ้งซาลาเปาไว้นี่แหละนะ เผื่อหมาแมวเดินผ่านมาจะได้กิน
ชายคนนั้นจึงได้ทิ้งซาลาเปาครึ่งลูกนั้นลงพื้น แล้วก็เดินจากไป ชายหนุ่มมองดูชายผู้นั้นเดินจนลับไป แล้วก็หันมาจ้องมองที่ซาลาเปาครึ่งลูกนั้นด้วยความหิว
จะว่าไปข้าก็ไม่รู้ว่าจะหาของกินจากไหนมากินเหมือนกัน เงินติดตัวก็ไม่มีเลยสักแดง อย่างไรก็กินซาลาเปานั่นประทังชีวิตเสียก่อนดีกว่า
เมื่อคิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มจึงตัดสินใจเก็บเอาซาลาเปาครึ่งลูกที่หล่นอยู่บนพื้นขึ้นมาปัดฝุ่น แล้วกัดกินอย่างเอร็ดอร่อยด้วยความหิวโซ นับแต่นั้นมา ชายหนุ่มก็ไม่มีกระจิตกระใจทำงานอีกต่อไป เขาเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาฝึกปรือวิชาดึงดูดดาว ตามที่คัมภีร์เบิกฟ้าบอกไว้ อาศัยกินอยู่หลับนอนบนรถลากซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของเขา และเที่ยวหาขอทาน ขอเศษข้าว เศษอาหารที่คนกินเหลือ เพื่อกินประทังชีวิตไปวันๆ
โอ้ยอิ่มจัง ข้ากินไม่หมด เจ้ามากินต่อสิ ขอบคุณเจ้ามาก
แล้วก็เอาแต่พรึมพรำตามสิ่งที่คัมภีร์สอน
ข้าคือผู้ร่ำรวย ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ข้ามีเงินทองมากมาย ข้าฝึกปรือคัมภีร์เบิกฟ้ามาได้ครึ่งเล่มแล้ว เปิดดูขั้นต่อไปดีกว่า
แต่เมื่อชายหนุ่มพลิกดูหน้าถัดไป กลับพบว่าคัมภีร์หน้าที่เหลือนั้นมีแต่กระดาษว่างเปล่า ไม่มีข้อความใดๆปรากฏอยู่เลย
อ้าว ไฉนเคล็ดวิชาจึงมีอยู่เพียงครึ่งเล่มเท่านี้ล่ะ เหตุใดหน้าที่เหลือจึงมีแค่เพียงความว่างเปล่าเช่นนี้ หรือว่าท่านปรมาจารย์ที่เขียนคัมภีร์เล่มนี้ได้เขียนด้วยหมึกล่องหนที่ต้องใช้วิธีการพิเศษจึงจะทำให้ตัวหนังสือปรากฏขึ้นได้
ชายหนุ่มจึงได้ลองนำคัมภีร์เบิกฟ้าไปลองกระทำด้วยวิธีการต่างๆนานาที่คิดว่าน่าจะทำให้ตัวหนังสือปรากฏขึ้นได้ ทั้งลนไฟ พรมน้ำ และอีกหลายวิธี แต่ก็ไม่สามารถทำให้ตัวหนังสือล่องหนที่ซ่อนไว้ปรากฏออกมาได้เลย
นี่เราก็ทำทุกวิถีทางแล้ว ก็ไม่สามารถทำให้ตัวหนังสือล่องหนปรากฏออกมาได้เลย เราคงต้องลองไถ่ถามผู้คนดูหน่อยแล้ว เผื่อจะมีใครรู้วิธีการใหม่ๆที่เรายังไม่รู้อยู่บ้าง
ตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มก็เอาแต่ไถ่ถามคนไปทั่วถึงวิธีการที่จะทำให้ตัวหนังสือล่องหนปรากฏ
นายท่าน ท่านพอที่จะรู้วิธีทำให้เคล็ดวิชาของข้าปรากฏออกมาได้หรือไม่ เฮ้ย ไปไกลๆนะ เจ้าขอทานสกปรก อย่ามาเข้าใกล้ตัวข้า ไป ไป นายท่าน อย่าไปถือสาหาความมันเลย ขอทานผู้นี้ แต่ก่อนก็เคยเป็นคนปกติเหมือนกับเรานี่แหละ แต่เพราะไปฝึกวรยุทธ์จนลมปราณแตกซ่าน จึงทำให้สติฟั่นเฟือน วันๆเอาแต่เพ้อเจ้อว่าตนเองร่ำรวย และพร่ำเพ้อถึงแต่เคล็ดวิชาที่หายไปอยู่อย่างนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนแถวนี้จึงพากันเรียกมันว่า เจ้าบ้ายาจก ช่างน่าเสียดายจริงๆ คนที่เคยขยันขันแข็ง เอาการเอางาน และดูจะมีอนาคตสดใส กลับต้องมามีสภาพที่น่าเวทนาเช่นนี้ ข้าคือผู้ร่ำรวย ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ข้ามีเงินทองมากมาย พี่ชาย ท่านพอที่จะทำให้เคล็ดวิชาของข้าปรากฏออกมาได้หรือไม่ ไปปรากฏไกลๆข้าเลย เจ้าบ้ายาจก
อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังนั่งหลบฝนอยู่ข้างศาลเจ้าตามปกติอยู่นั้น ก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งเดินเข้ามาหาด้วยท่าทางวิตกกังวล
ข้าคือผู้ร่ำรวย ข้าคือ
คนลากรถช่วยพาข้าไปส่งบ้านที
แม่นาง เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าเป็นเพียงแค่ขอทาน มิใช่คนลากรถ
แต่ข้าจำท่านได้ เมื่อก่อนข้าก็เคยใช้บริการรถลากกับท่านอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ข้าไม่ได้ทำอาชีพลากรถอีกแล้วแหละ แม่นางโปรดไปเรียกใช้รถคันอื่นเถิด
แต่วันนี้ไม่มีรถลากคันอื่นเหลืออยู่เลย วันนี้ข้าขนผ้ามาขายในเมือง แต่ก็ขายไม่ออกเลย จะขนของเดินกลับเองก็ไม่ไหว ฝนก็ตกกลัวจะทำให้ของเสียหายอีก อย่างไรท่านช่วยไปส่งข้าให้สักครั้งเถิดนะ
เอาก็ได้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นขึ้นรถเลยแม่นาง แต่นั่งดีๆนะ รถลากคันนี้ไม่ได้รับผู้ใดมานานมากแล้ว
ชายหนุ่มได้พาหญิงสาวไปส่งถึงบ้านอย่างราบรื่น เมื่อไปถึง ท่านรออยู่ที่นี่ประเดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้าจะไปเอาเงินมาจ่ายค่าโดยสารให้ สักพักหนึ่งหญิงสาวก็กลับออกมา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเอื่อยๆว่า คนลากรถ ท่านพอที่จะรับเอาผ้าพับนี้แทนค่าโดยสารได้หรือไม่ พอดีในบ้านข้าวันนี้ไม่มีเงินเหลืออยู่เลย เมื่อชายหนุ่มรับผ้ามาจากหญิงสาว เขาก็พบว่า
แม่นาง ทำไมเนื้อผ้าของเจ้ามันจึงหยาบและแข็งกระด้างเช่นนี้ล่ะ แบบนี้จะขายออกหรือ
ข้าเองก็พยายามปรับปรุงหลายวิธีแล้ว แต่เนื้อผ้าก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ดี อุตส่าห์พยายามหัดทอผ้า แต่ก็ขายไม่ออก
แล้วแม่นางจะทำอย่างไรต่อไปล่ะ
ข้าว่าข้าจะเลิกทอผ้าขายแล้วแหละ พรุ่งนี้ข้าจะลองไปหาสมัครงาน เป็นสาวใช้บ้านของเศรษฐีดู เอาอย่างนี้นะ หากท่านไม่ชอบ ข้าให้ท่านเป็นสองผืนเลยก็แล้วกันนะ
ไม่ต้องหรอกแม่นาง เก็บเอาผ้าของเจ้าทั้งสองผืนไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นเถิด ขอทานอย่างข้าก็ไม่รู้ว่าจะเอาผ้าไปทำไมอยู่ดี ครั้งนี้ข้ามาส่งให้ฟรีก็แล้วกัน
ว่าแล้วชายหนุ่มก็เดินจากหญิงสาวออกมา ระหว่างทางนั้นเขาก็ได้เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งพักอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ชายคนนั้นคือชายนักต้มตุ๋นคนที่เคยหลอกลวงขายทองคำให้กับชายหนุ่มนั่นเอง เมื่อชายหนุ่มเห็นดังนั้นจึงรีบเดินเข้าไปหาทันที
นี่เจ้าคนหลอกลวง เอาเงินของข้าคืนมานะ
เมื่อชายคนนั้นเห็นชายหนุ่ม เขาก็รีบเดินหนีทันที
เงินอะไรกัน ข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย เจ้าทักคนผิดแล้วแหละเจ้าหนุ่ม หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าเพิ่งหนี ข้าไม่มีวันจำผิดหรอก ต่อให้ตายเป็นผี ข้าก็จำเจ้าได้
ชายหนุ่มเดินตามชายคนนั้นไปอย่างไม่ลดละ จนจับตัวได้
น้อยก็บอกแล้วไงว่าข้าไม่รู้จักเจ้า ไม่รู้จักได้ยังไง เอาเงินของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่มี ไม่รู้จัก เจ้านี่พูดไม่รู้เรื่อง
ทั้งสองยื้อยุดกันอยู่นาน จนในที่สุดชายนักต้มตุ๋นคนนั้นก็ได้ซัดฝ่ามือเข้าใส่ชายหนุ่มอย่างจัง จนชายหนุ่มกระเด็นไปตกน้ำ
นี่แน่ ไม่รู้จักฝีมือของข้าเสียแล้ว ข้าก็มีวรยุทธ์พอตัวเหมือนกันนะเฟ้ย
ชายหนุ่มเมื่อตกลงไปในน้ำ กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากก็ได้พัดพาชายหนุ่มไปจนตกขอบของน้ำตก
อุ๊ย เป็นเรื่องใหญ่แล้ว เพ่นดีกว่าเรา
ชายหนุ่มได้ตกลงไปยังเบื้องล่างของน้ำตกและหมดสติไป เมื่อรู้สึกตัวอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเขาอยู่ในสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย หรือว่าเราตายแล้ว
เขาจึงมองไปรอบๆ ก็พบกับนักพรตผู้หนึ่งกำลังเขียนหนังสืออยู่ เขาจึงเดินเข้าไปหาแล้วเอ่ยถามว่า
ท่านเซียน ที่นี่คือปรโลก และข้าน้อยตายแล้วอย่างนั้นหรือ
เปล่าหรอก เจ้ายังไม่ตาย และข้าก็ไม่ได้เป็นเซียน ข้าเป็นเพียงนักพรต เจ้าตกลงมาจากน้ำตก โชคดีที่ข้ามาเห็นเข้าพอดี จึงช่วยเจ้าเอาไว้ทัน และได้นำเจ้าเข้ามาพักฟื้นที่ในถ้ำแห่งนี้
ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยเหลือข้า แล้วท่านนักพรตมาทำอะไรในที่ลึกลับเช่นนี้
อ๋อ พอดีข้าเข้าป่ามาเก็บตัวอย่างสมุนไพร และจดบันทึกไว้เป็นตำรายาอยู่นะสิ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เมื่อสติกลับคืนมา ชายหนุ่มก็ได้พยายามค้นหาคัมภีร์เบิกฟ้าในตัวของเขา แต่ก็ไม่พบ เฉินกุ้ยเซียงได้เห็นจึงเอ่ยขึ้นมาว่า เจ้ากำลังหาคัมภีร์เล่มนั้นอยู่หรือ พอดีตอนที่ข้าพบตัวเจ้า ข้าเห็นคัมภีร์เล่มหนึ่งตกอยู่ข้างๆด้วย แต่เปียกน้ำ ข้าจึงเอามาผึ่งลมไว้ให้แห้ง
ขอบคุณท่านนักพรตมาก ดูท่าทางท่านน่าจะเป็นผู้ที่มีทักษะยุทธ ท่านพอที่จะรู้วิธีการทำให้ตัวหนังสือล่องหนในคัมภีร์ของข้าน้อยปรากฏออกมาได้หรือไม่
คัมภีร์อะไรอย่างนั้นหรือ เหตุใดเจ้าจึงดูให้ความสำคัญยิ่งนัก
นี่คือคัมภีร์เบิกฟ้า ภายในมีเคล็ดวิชาดึงดูดดาว ซึ่งผู้ที่สำเร็จเคล็ดวิชานี้จะสามารถดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาเข้ามาหาตัวได้ทุกสิ่งอย่าง
ชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
ขอเพียงแค่หมั่นนึกถึงสิ่งที่ปรารถนา จินตนาการให้ลึกซึ้ง ละเอียด สมจริง ดังว่าทุกสิ่งเป็นจริงแล้ว จักรวาลจะส่งพลังดึงดูดสิ่งต่างๆ มาให้แก่เรา
เคล็ดวิชาดึงดูดดาวช่างเป็นวิชาที่น่าสนใจยิ่งนัก
แต่เสียดายที่คัมภีร์เล่มนี้ยังมีปริศนาที่ซ่อนอยู่อีกครึ่งเล่ม เป็นหน้าที่ว่างเปล่า ซึ่งข้าน้อยไร้ความสามารถมิอาจทำให้ตัวหนังสือปรากฏขึ้นมาได้ ข้าน้อยจึงยังมิสำเร็จเคล็ดวิชานี้เสียที
หน้าที่ว่างเปล่าอย่างนั้นหรือ แล้วจากเคล็ดวิชาครึ่งแรกที่ให้เจ้านึกถึงสิ่งที่ปรารถนานั้น เจ้านึกถึงสิ่งใดอย่างนั้นหรือ
ข้าก็นึกว่าข้าคือผู้ร่ำรวย ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ข้ามีเงินทองมากมาย อย่างไรล่ะครับ
แล้วในจินตนาการของเจ้านั้น เจ้าร่ำรวยจากสิ่งใดอย่างนั้นหรือ
เรื่องนั้นข้าน้อยก็ยังมิได้คิดถึงเลยครับ ข้าน้อยนึกถึงแต่ภาพตนเองร่ำรวย มีเงินทองมากมายเท่านั้น
อ้าว ถ้าอย่างนั้นมันจะสมจริงไปได้อย่างไร ในคัมภีร์บอกให้นึกถึงอย่างลึกซึ้งละเอียดสมจริงไม่ใช่หรือ เมื่อมีผลก็ต้องมีเหตุด้วยสิ
จริงด้วย ข้าน้อยไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย คนรวยๆส่วนมากก็มาจากการค้าขาย อย่างนั้นข้าน้อยจะต้องค้าขาย
แล้วเจ้าขายสิ่งใดอย่างนั้นหรือ
ใช่ บอกว่าค้าขายเฉยๆไม่ได้ ต้องรู้ด้วยว่าขายอะไร
ชายหนุ่มจึงเริ่มคิดทบทวนถึงสิ่งต่างๆในชีวิตที่เขาประสบมาว่ามีอะไรที่สามารถเชื่อมโยงกันจนเป็นธุรกิจได้บ้าง
ข้าน้อยคิดออกแล้วล่ะ ข้าน้อยเคยเห็นพวกคนงานในเหมืองทอง ต่างสวมใส่เสื้อผ้าปะขาดกันทั้งนั้น พวกเขาต้องมีความต้องการเสื้อผ้าที่มีความทนทานอย่างแน่นอน ข้าน้อยจะทำเสื้อผ้าที่มีความทนทานขายให้แก่พวกเขา
แล้วเจ้าจะหาผ้าเนื้อดีนั่นมาจากไหนอย่างนั้นหรือ
อ๋อ ข้านึกออกแล้ว ข้ารู้จักกับหญิงทอผ้าผู้หนึ่ง นางทอผ้าที่มีเนื้อหยาบกระด้าง แต่ทนทานไม่เหมือนใคร นางต้องดีใจแน่ หากข้าสามารถทำให้ผ้าของนางขายได้ นางจะได้ไม่ต้องไปเป็นสาวใช้บ้านคนอื่นเขา
เฉินกุ้ยเซียงไม่ได้ถามสิ่งใดต่อ แต่ชายหนุ่มเองกลับเป็นคนคิดและพูดถึงแผนการธุรกิจของเขาออกมาเรื่อยๆ อย่างลึกซึ้ง ละเอียดและสมจริงตามที่คัมภีร์ได้บอกไว้
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านนักพรต ภาพในจินตนาการของข้าน้อย ลึกซึ้ง ละเอียด และสมจริงแล้วหรือยัง
เยี่ยมยุทธ เยี่ยมยุทธ แผนการธุรกิจของเจ้านั้นยอดเยี่ยมมาก ข้าว่าเจ้าน่าจะจดเอาไว้เสียหน่อยนะ จะได้มิหลงลืม อ้าว ข้าให้เจ้ายืมพู่กัน
ขอบคุณท่านนักพรต แต่ข้าน้อยจะจดใส่อะไรล่ะ ข้าน้อยมิได้มีกระดาษมาด้วยเลย
คัมภีร์ที่เจ้าถืออยู่นั้นยังมีหน้าที่ว่างเหลืออยู่ไม่ใช่หรือ เจ้าก็เขียนลงในนั้นสิ
จริงด้วยสิ ข้านี้ลืมไปสนิทเลย
ชายหนุ่มจึงรับพู่กันจากเฉินกุ้ยเซียงมา และเริ่มลงมือเขียนแผนธุรกิจที่เขาคิดได้ลงบนหน้ากระดาษที่ว่างเปล่านั้นทันที แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้เขียนตัวหนังสือตัวแรกลงไป พลันเขาก็ต้องหยุดชะงัก
ข้าน้อยเข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้แล้ว
ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
ข้าน้อยเข้าใจปริศนาในคัมภีร์เบิกฟ้าอย่างกระจ่างแล้ว แท้จริงแล้วคัมภีร์เบิกฟ้านั้นสอนให้เรารู้จักการวางแผนการอย่างลึกซึ้ง และไม่ได้มีตัวหนังสือล่องหนแต่อย่างใด แต่หน้ากระดาษที่ว่างเปล่าครึ่งเล่มนั้น มีความหมายว่าครึ่งหนึ่งของความสำเร็จนั้น คือโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่อีกครึ่งหนึ่งนั้นเราต้องลิขิตด้วยมือของเราเอง บัดนี้ข้าน้อยได้มองเห็นหนทางที่จะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางแห่งชีวิตแล้ว
เช่นนั้นก็ดีแล้ว เมื่อได้สำเร็จเคล็ดวิชาแล้ว ชายหนุ่มจึงได้ขอตัวลา
ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะ ไม่นึกเลยว่าคัมภีร์เบิกฟ้าเคล็ดวิชาดึงดูดดาวที่ข้าน้อยเฝ้าฝึกปรือมาอย่างช้านาน แต่มิสำเร็จกลับมาสำเร็จได้ในวันนี้ด้วยคำชี้แนะจากท่านปรมาจารย์เพียงมิกี่คำ ท่านนักพรตท่านคือผู้ใดกันแน่ถึงได้มีวรยุทธ์สูงส่งถึงเพียงนี้
ข้าคือเฉินกุ้ยเซียงแห่งเขาปัญญายุทธ เมื่อชายหนุ่มกลับไปแล้ว เขาก็กลับมาเป็นคนที่ขยันขันแข็ง เอาการเอางานเหมือนดั่งเดิม และได้ดำเนินการตามแผนธุรกิจที่ได้วางเอาไว้
แม่นาง เจ้าอย่าเพิ่งไปเป็นสาวใช้เลยนะ ข้าพอที่จะมีลู่ทางที่จะช่วยให้แม่นางขายผ้าของแม่นางได้แล้วแหละ
จริงหรือท่าน และแล้วธุรกิจการขายเสื้อผ้าที่เนื้อหนาหยาบกระด้างแต่ทนทานของชายหนุ่มก็ขายดิบขายดีตามคาดหมาย นอกจากจะเป็นที่นิยมในหมู่พวกคนงานเหมืองแล้ว คนทั่วไปก็นิยมเช่นเดียวกัน
กลับมาซื้ออีกตัวแล้วหรือท่านลุง กางเกงของเจ้ามันเนื้อแข็งดี ใส่แล้วก็เลยไม่ต้องซักบ่อยๆ นี่ข้าใส่ทีละเป็นเดือนเลยนะ ถึงซักที ฮ่าฮ่า ไม่นึกเลยว่าคนที่ล้มเหลวถึงจุดต่ำสุด จะสามารถพลิกกลับขึ้นมาเป็นผู้เป็นคน และมีอนาคตที่สดใสได้อีกครั้ง ใช่ครับ โถ นี่เราสูญเสียสุดยอดเคล็ดวิชาไปหรือนี่
ส่วนชายนักต้มตุ๋นไม่นานก็ถูกทางการจับตัวได้
ดีแล้วที่คนเร็วๆถูกจับเสียได้
แต่น่าเสียดายนะท่านพี่ที่ท่านถูกหลอกเอาเงินไปตั้งเยอะเลย
ข้ามิเสียดายเลย เพราะมีความล้มเหลวในวันนั้น จึงชักนำให้ข้าสำเร็จในวันนี้ แถมตอนนี้ข้ายังได้รับสิ่งที่พิเศษที่สุดมาครอบครองอีกด้วย
สิ่งพิเศษอะไรหรือท่านพี่ ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ในเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้น อาจจะเรียกได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากฟ้าลิขิต อีกส่วนหนึ่งมาจากตัวเราเอง เพราะเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าสิ่งที่เราลงทุนลงแรงทำไปนั้น จะต้องประสบความสำเร็จดังที่คาดหวังไว้อย่างแน่นอน แต่การวางแผนการอย่างละเอียดรอบคอบ ก็ย่อมส่งผลให้โอกาสของความสำเร็จนั้นเป็นไปได้สูง เพราะแผนการที่ลึกซึ้งเพียงพอนั้น จะช่วยให้เรารู้ว่าจะต้องตระเตรียมอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง ต้องระวังป้องกันอะไรบ้าง และมีโอกาสหาทางหนีทีไล่เตรียมไว้ก่อน เพื่อรับมือเมื่อมีปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ ปัญญายุทธ์ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง